ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคน พบพอกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตร พบพอกันคือเก่าหั่นแหละป้าลุง อยู่ไฮ่อยู่นา ลงมาเลาะเบิ่ง วันน้ำท่วมป้าลุงเอ้ย เรามาเบิ่งวันน้ำท่วม ว่าเขาสิเป็นจั่งใด อืม ไฮ่นี่ก็ท่วม เอานั่นนี่พัด หัว น้ำหัวลงไปลงจ้ะ อืมประมาณ ห้าไฮ่ป้าลุง สี่ไฮ่ห้าไฮ่น้ำท่วม อืม เบิ่งสภาพข้าว บ่ได้เป็นตาเอาเลย ถ้าน้ำบ่ท่วมก็มันก็สิงามอยู่ดอกป้าลุง นะเบิ่งนี่น้ำท่วมนะ มันสิตายเบิดเลย คันท่วมประมาณสองมื้อนี่ ข้าวตายเลยป้าลุง อืม ไฮ่นี่นะบ่เห็นนะบ่เห็นกกข้าวเลยไฮ่นี่มื้อน้ำท่วม แต่ว่าตอนนี้น้ำก็ลงแล้ว น้ำลงแล้วป้าลุง คันนาก็เห็นแล้วตอนน้ำท่วมนะคันนาก็บ่เห็นเลย แถวนี้นะท่วมเบิดเลยแถวนี้ อืม มื้อนั้นน้องมิตรว่าสิลงมาเก็บเห็ดกับแม่ตาเพราะว่าลงมาเพราะว่า มัน น้ำท่วมเบิดเอา บ่ได้เก็บฮอดเห็ด เก็บจิหล่อ จิหล่อ จีโปม อืม พวกอันนี้ก็หักลงมาเลย แถวนี้ท่วมเบิดป้าลุงเอ้ย สภาพมันสั่นมันจะเที่ยงก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง ท่วมเบิดเลยนะนี่ มื้อนั้นน้องมิตรย่างไปนี่แหละป้าลุง แต่ว่าบ่ได้เหยียบข้าวดอกป้าลุง น้องมิตรก็ค่อยย่างไป ท่วม สี่ไร่ห้าไร่ อันนี้เป็นป่าเห็ดป้าลุง เป็นป่าเห็ดที่น้องมิตรสิมาหามื้อนั้น เข้ามาบ่อนป่าเห็ดแล้วป้าลุง บ่อนนี้แหละบ่อนน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาด โพดโพป้าลุงเอ้ย น้ำท่วมก็ได้ ปีนี้น้ำท่วมแล้ว หากตอนนี้น้ำลงแล้ว ป่าเห็ดป้าลุงเอ้ยแต่ แต่ว่าเห็ดก็ยังบ่มีซ้ำป้าลุง น้ำท่วม เห็ดยังบ่ทันเกิด ถ้าอีกสอง สองมื้อสามมื้อพอละ เห็ดจังสิเกิด อ้าวดอกหยังอัน ดอกหยังก็บ่ฮู้ ป่าเห็ด คันเห็ดออกนะฮ้อยคักแล้วป่ะลูกเอ้ย น้องมิตรสิมาเอาเก็บ คันเห็ดปวกออกนี่ป้า คักแล้วแหละ แต่ว่าบ่ได้เอาแนวใส่มาสับป่ะลูกเอ้ย คันมีก็ได้ อ้าวเห็ดหยังอะน่ะขาวๆน่ะ เห็ดหยังอันนี้ เห็ดละโงกป่ะลุง ออกมาเบิ่ง เอื้อหักซับ นี่ เห็ดละโงก เขี่ยเบิ่งอีก เอาออกเสยไปเลย เห็ดละโงกป่าเห็ดละโงกป่ะลุงนี่ ป่าเห็ดละโงกน้องขีด มาหอดพ่นเห็ดปวกไปเลย เลาะมาเบิ่งเห็ดปวก เจ้าว่าออกก็บ่จัก ออกอยู่บ่เด้ เดี๋ยวยังบ่ออกเด้อป่ะลุง พ่นเห็ดปวกบอนเมตามาเก็บบอนน้องขีดมาเก็บ เห็ดก็สิหมุนนั่นแหละป่ะลุงเอ้ยบ่มีแนวใส่ บ่มีบอนใส่ เฮ็ดละโงกป้าลุงเอ้ย ไปไปเบิ่งน้ำห้วยป้าลุง เป็นยังไงน้ำห้วย ลงแล้วหรือยัง น้องเจยก็มา เพรียว ฮะมายังน้องเจย เฮ็ดละโงก
สบายดีป้าลุง
น้องเจย อ่ะ ให้น้องเจยไปลงเฮ็ดก็ได้ ถือเองนะมันสิแตก น้องกีดยืนแอกเธอน่ะ
สวัสดีป้าลุง
โหได้ของใหญ่แท้เฮ้ย <laughs> ของปลาโอ้ มันอยู่มันอยู่ ปลาจีนบุรีตัวบางใหญ่ <laughs> โอ้ทางหันปลาละน้อยไปเลย ปลาละน้อยตึกแฮ อืมฝนกับฟอยลงมาเลย น้ำห่วยก็ลงแล้วไปเลย
จะทุกหมอวง
ปลา ยาว
ยังตัวผู้อีก
ยังตะลุ่มอีกก็ใช่
ถึงสองอัน
อืมปลาลงน้ำห่วยลงแห้งเลย ปลาตัวบางกกอันนี้ก็ เมื่อก่อนเห็นแต่ปลายมือน้ำท่วมแห้ง โอ้ปลาตัวนั้นก็เต็มเลย เดี๋ยวนี้น้ำลงแห้งแล้ว โอ้ จะเห็นน้ำหางใหม่เลย อืม อ้าวน้องกิดกำลังเจองั้นน้องกิดกำลังเจอ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำลงมาน้ำมาหอดพี่ ไปลง นี่เมื่อก่อนน้ำมาหอดนี่ อืมทางอ่ายเป็นงมปลาไปลงไอ้ผู้ <laughs> บ่ได้หมดน้ำแต่เหิงเลยนะผู้ <laughs> ทีมปุ่มไปลงไอ้ฮะ เด็กๆก็มาหาเลาะไปเลย มาถ่าเบิ่งว่าซั่น มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ไปลงอ้าว <laughs> สงสัยอยากลงน้ำแล้วนี่นะ <laughs>
ลุยเลย
ลุยเลยว่าซั่นโอ้เพิ่นงมปลาอยู่ท่าน อืมน้ำห้วยก็ลงแห้งแล้วไปลงไอ้ มื้อนั้นน่ะพี่จนงา กกไม้หลอดนี่ กกไม้ดอกตัวนี้นะฮะ ท่วมบักแห้ง มาตัวโอ้โห ปลาตัวขากเสยไปเลยโอ้ <laughs> เอ้าขึ้นจะใช้บัดนี้ ขึ้นจะใช้บัดนี้
ไม่
โอ้โหเพิ่นบ่ถึงเด้อป้าลุงเอ้ยโอ้ ปลาเถอะ
เดี๋ยว
แจ๋ว <laughs> อ้าวปลายังน้องเจ้ย
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ซั่นอ้าวใส่ของลงไปเลยมานๆป้าลุงเอ้ย โอ้น้องเจ้ยก็ยืนเบิ่งไปเลย น้องเจ้ยนี่สงสัยอยากโดดลงน้ำแล้วเบิ่งทรง
พอแล้ว
<laughs> ตัวมันเลย อืม
เอาไปทำไม
อ้าวมาอีกแล้วปลาลุงตัวหนึง น้ำน้องเจ้ยปลาลุงเอ้ย ปลานวลจันทร์น้อย
นี่
นี่น้องเจ้ย
ตอนนวลจันทร์
อ๋อ
แต่
อ้าว สิได้หรือเปล่าวะนี่ ใจกะปลาลุงเอ้ย งมปลา ปลา <laughs> จากหลังจากน้ำห้วยลงแห้งไปลงไง อ่าเพิ่นก็มาตึกแห จะมาเห็นก่อนปุ่มสงสัยปลากินเบิดเลย
จักมันไหลไปใส่
<laughs> อืมบ่อน้ำท่วม น้ำพัด ไปเลย โอ้ น้ำโตนอยู่ทางนั้น ปลาตะปะโลกแดน้ำลงแห้งแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วบ่เลยซ้ำซ้ำน้องเม็ดมาลิ้นมื้อนั่นแหละบ่เลยซ้ำนี่นะ ซ้ำน้องเม็ดมาลิ้นแต่ว่าแต่ตอนขึ้นดำนาพุ่นแหละ โอ้โอ้เมื่อก่อนเมื่อน้ำท่วมนะเห็นแต่อันนี้ นี่ เห็นนี่น้อยหนึ่ง แต่บางหอดมื้อนี้นะน้ำลงแล้วลงแห้งแล้ว ใกล้เบิดใกล้จะเบิดแล้วโอ้เบิ่งนะ โอ้ น้ำพัดนะลุง ต้นไม้น่ะลงเลยต้นน่ะ ต้นหนึ่งน่ะหักเลย อ่าต้น น้องกิดจะมาตึกแหจักไงน่ะ ตึกไปด้วยน้องกิด ตึกแหเบิ่งดูฮะ ให้น้องกิดซอสมือไปเลย โอ้ น้องกิดซอสมือไปเลย ตึกแห น่ะน้องกิดงาบว่าซั่น ใส่เลยน้องกิด ฮะ ไปไหนไปตึกนะใด อ้าววานจ้า อ้าวแฮ แฮลูกสอง จ้าอ้าวน้องกิด หมาไหนยังไข่เนาะ งมว่าซั่นป้า งมไปเลยน้องกิดเลย <laughs> น้องกิดงมไปเลยเว้ย อืมอ่าน้องเจ้ยเดี๋ยวเตรียมของมาเลยทางนี้ พอตบอล น้ำ ท่วม โอ้ อืม ตัดป้าคักแล้วก็เลยทำนี่นะ เพื่อว่าแห้งกว่านี้ก็คักแล้วอ้าวน้ำทางนั้นก็ต้นลงมาบัดนี้ โอ้ โอ้อืม คันลิ้นก็พอดีม่วนเลยปะลุงเอ้ย อ่ะมาฮะนี่น้องไม่ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมมัน กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่ปะลุงเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี